ครัวนี้มีความอร่อยมาชมกันบ่อยๆที่ช่องอร่อยกับตาปุ๊ชมแล้วไม่เสียเวลาเชิญมาทัศนาวิธีทำให้อร่อย มาถึงเอาใส่น้ำต้มแล้วครับ แล้วก็ตามด้วยรากผักชีกระเทียมพริกไทย เกลือสักหน่อยนะครับ1ช้อนชา เดี๋ยวดูแกจะทำอะไรวันนี้รายการต้มเอาน้ำเดือดแล้วโอ้กลิ่นหอมครับ ครับตอนนี้ผมจะใช้เนื้อวัวส่วนเขาเรียกว่าขาลังนะครับต้มไปใช้เวลาประมาณ3ชั่วโมงเลยครับ แล้วฝากทุกท่านนะครับร่วมสนับสนุนไปสู่ subscribe ที่ 5,000 ฝากกดติดตามตัวหนังสือแดงนี่เลยครับแล้วกดกระดิ่งแบบทั้งหมดจะได้รับการแจ้งเตือนในคลิปต่อไป ดูแกต้มไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ใช้ความร้อนก็ระดับไฟ แรงเลยครับให้เดือดก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาช้อนตักฟองทิ้ง ตอนนี้ผมจะใส่นะซีอิ๊วดำลงไปหน่อยนะครับ ให้มันมีสีสันแล้วก็ปรุงรสไว้เลยครับ ด้วยซอสปรุงรสแล้วก็ซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรสนี้ใส่ไป2ช้อนโต๊ะแล้วก็ซีอิ๊วขาว1ช้อนโต๊ะ รสชาติมันจะได้เข้าเนื้อตัวเนื้อที่เราต้มไว้แล้วครับ เริ่มมีฟองต้องตักฟองทยอยตักฟองทิ้งเลยครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับฝากท่านกดไลค์กดแชร์แล้วที่สำคัญกดติดตามแล้วกดกระดิ่งแบบทั้งหมดจะได้รับการแจ้งเตือนในคลิปต่อไป ครับตอนนี้ผมจะตักฟองไปเรื่อยๆนะครับน้ำแกงจะได้ไม่ขุ่น แล้วสีน้ำแกงมันก็ออกสีเหลืองน้ำตาลสวยเลยครับ ดูกันนะครับใช้เวลาสักหน่อยหนึ่ง ไม่หน่อยแล้วล่ะครับ3ชั่วโมงเนี่ยตุ๋นไปเรื่อยๆนะครับ หลังจากที่ความร้อนเปิดเต็มที่แล้วพอน้ำแกงเดือดที่เราตักฟองทิ้งนี่แหละครับก็ค่อยๆหรี่มากลางอ่อน ครับในส่วนตรงนี้นะครับจะใส่ หอมหัวใหญ่ก่อนแล้วจะสังเกตได้นะครับหอมใหญ่เนี่ยก่อนมันจะสุกสีมันจะออกขาวขุ่น แต่พอเริ่มสีใสๆแล้วเนี่ยก็ถือว่าหอมแดงสุกได้ที่แล้วล่ะครับ แล้วเดี๋ยวตามด้วยตัวมะเขือเทศลูกใหญ่หั่นเลยครับ แกปรุงน้ำปลาเล็กน้อยเลยครับครึ่งช้อนชาพอเพราะว่าตอนที่ตั้งน้ำนี่ก็ใส่เกลือลงไปต้อง1ช้อนชาแล้ว รสชาติหอมกลิ่นมาเลยครับ กลิ่นหอมมากๆ ดูครับสังเกตดูเนื้อขาลังเนี่ยมันจะมีเอ็นแทรกอยู่ที่เนื้อดูแกตักให้ดูเนี่ยแหละครับ แล้วชวนทุกท่านนะครับฝากเขียนคอมเมนต์เข้าไปพูดคุยทักทายหรือแนะนำเมนูใหม่ๆกันนะครับ ได้ที่แล้วล่ะครับนี่ดูหน้าตาออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะครับ ต้มซุปเนื้อ ฝากท่านอีกครั้งนะครับกดติดตามตัวหนังสือแดงเลยครับใต้คลิปแล้วกดกระดิ่งแบบทั้งหมดจะได้รับการแจ้งในคลิปต่อๆไป สำหรับวันนี้ผมและตาปุ๊ต้องลาแล้วล่ะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ